ยังอันนี้อยู่เลยดิบๆอยู่เลย มีเสียงไก่ป่าพร้อมเลย ไม่ได้ขันเอ๊กเอกเลย ระวังเลยระวังเลย
นี่บ่นี่บ่เขานี่บ่
นี่แหละนี่แหละ
โอเค ป่าชุมชนเฉลิมพระเกียรติ
ห้ามทิ้งขยะบริเวณนี้
แต่เพียบเลย
พูดมันไปทิ้งทางไหน
<laughs> เพียบเพียบเลยข้างใน
ตะกี้มันทิ้งตรงนี้
โอ้ต้นละหุ่งนี่นี่
นิ้ว
ค่อยๆค่อยๆพี่ยอด เอาเชือก โอเคไป
ขึ้นมานี่ละเขาแลนหลีตัวจริงเลยทีนี้
โอ้ยเขามีอยู่ดิ
เขาอีกยังมาพวกอะไรเขาป่าเลย
พูด
โอ้
เอาซื้อฟิลูมาจากไหน
กี่ปีเนี่ยจะจะหา ยากมากเลย
พอแล้ว
ตรงนู้นก็ยังมีคนทำ
เราต้องทิ้งไว้เป็น
ปลูกกล้วยทำสวน
ไม่มีใครมาอันนั้นหรอก นอกจากแต่เราเองนี่
นั่นละอาณาเขตเท่านั้นละกล้วยหลายๆนั่นละ
โอ
นี่นอกจากแต่เราเองนี่สมมุติคิดว่า
้ อ่าเห็นรถละเห็นรถละ
แต่เราเองนี่สมมุติคิดว่า
เฮ้ย มีรถใครมาอีกคันหนึ่งวะ
เฮ็ดรีสอร์ทบ่จั่งซี้
อืม
เอารถพี่ตัวนั้นรถกระบะน่ะ
บอก
มีคันหนึ่งมีสองคันเลย
อ่า
เลี้ยวลงทางนี้
เราเข้า
เห็นสน็อกเห็นสน็
ลงขวา
เลี้ยวขวา
อกเกอร์อ๋อมีครับ
ขวาลงนี่แล้ว
นี่แหละที่จากนี้ไป
อืม
นี่แหละ
สานี่แหละ
ไม่ สะโอ้ยสะนี่พอไหว
ผม
มันจะมีมันไม่ใช่มันไม่
มาถึงนาโคกนะครับเถียงนาน้อยแห่งความสุข ของพี่ปิดพี่เดือนนะครับ ในภาพขณะนี้พี่ปิดมาเลื่อนรถกระบะให้ เพื่อให้กระบะที่เรานั่งมานั้นได้จอดได้สะดวกนะครับ ในบางทางสัญจร
อ่าพี่ยอดมา ตามแนวนี้มาเลยฮะ โอเค ตรงเลยครับ อืมดูซิดูซิ
อันนี้เคลียร์ผักก่อนนะคะ
อือหือเมนูหลัก
นี่แหละ
โอ้โห มีนี่ด้วย
มันยังร้อนอยู่เลยอะเป้
รับแดดดีเนาะ
อืม
รับแดดอยู่ค่ะ ตอนนี้วิตามินดีเป็น double แล้วค่ะ
ตอนนี้เรามา
ไม่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่วิตามินแล้วเป็นรังสียูวีแล้วตอนเนี้ย
ไทยบ้านแท้ๆฮะ
เหรอ
มันเกินวิตามิน
โอ้ยลืมเอาตะหลิวมาแม่ลิสาแม่ลิสาเอานี้แหละ
ไหนตรงไหนที่พี่ว่าพี่ไปดูดน้ำ
มันมันไม่ได้ค่ะอยู่ตรงนู้นไง
เอาแล้วในบ่อนี้ไม่มีบ่อ
บ่อบ่อนี้มันมีปูปลาเยอะถ้าน้องปูเอาลงจะได้
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอที่น้องภูตกปลาเนี่ย
ใช่อ่ะ
อืม
แต่มันมันไม่มีเบ็ด
โอ้โหบรรยากาศดีแท้ มะละกอดกทุกต้นเลย
รู้ไว้นะรู้ไว้นะน้องภู
หิวข้าวไหมคะ
อ่า ขอขอตอบแบบมีมารยาทนะฮะก็นิดหน่อยครับ
ฮะ
นิดหน่อย
ถ้าไอ้ถ้ายิงกันไปทางนี้จะไม่ออกถนนใหญ่ป่ะพี่เดือน
เชื่อหรือยัง ฮะ
ถ้าเราไปทางเนี้ยใช่ไหมถนนใหญ่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ทางไหนคะ ใช่
ถนนไปรัตนาน่ะ
ใช่ค่ะ
กัน ทำอะไรทำอะไรคะทำอะไรคะ
ทำอะไรไม่รู้
เออดีมากค่ะ
นางเป็นนางรำค่ะอันนี้ก็นางรำค่ะนางรำรุ่น
โดนนะลูกนี้โดนเลยนะเนี่ย โดนใจผ้านี้โดนใจมาก
ไปจับเลยใช่ไหม
เดินไปไหน
ใจ
กินขนมไม่หยุดปากเลยจะหิวอยู่
กบกับปิ้งนี่ล่ะ
เออ
น้ำหนัก ไม่รู้นั่นไม่เปรี้ยว
ปิ้ง
ห้าเอ ป้าเอาเอาผัดกะเพราให้ลุงหน่อยลูก
ไม่ได้ต่อท่อไอ้นั่นน่ะ แล้วน้ำมันก็ไหลลงสระใหญ่ใช่ไหมภู
หาค่ะ หากะเพราค่ะ
เด็ดใบกะเพรา
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
โอ้นี่วิธีพ่อเพียงจริงฮะ นี่ฮะ จะเอาอะไรก็เอาฮะมะละกอผักเผือก ตะคงตะไคร้
ไม่ได้ใส่อะไร
เกียรสบายดีห่ออะไรมานี่
ฮะ หอมหัวใหญ่
น้ำมันหมู
มันมีที่ไหนหรอ
ไม่ใช่
น้ำมันหมูนั่นแหละน้ำมันหมู มันเย็นไงมันเป็นไขไงตอนค่ำมันเย็น
ใส่หอมแดงนะ เขาก็ไม่หอมแดงเลย
โอ้โหบักหุ่งแต่ละต้นนี่ดกดีก็เกินนะ อุ้ยระวังลูก
มาเล่นไมน์คราฟกัน
เอาไวเบอร์เลอร์เลย
ไม่รู้ว่าจะเล่นเกม ไม่มีปลาแดกต้มเหรอ พี่สาเขาฉลาดแล้วเอาไปต้มกิน หาฝาไม่เจอ
จริงๆต้มมันมีอยู่คนต้มไว้ให้แต่ว่ามันทำไม่ ไปเมื่อวาน เราจะไปข้างในเลยเหรอ
เกินไปยัง
ไปเอาปลาค่ะปลาเขาโทรมาบอกให้ไปเอา
ไปไหมหน่อย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหรอคะ ทำอะไร
กันดา
ฟังหน่อยของกัน
ไอติมรสใหม่เหรอ
พี่สา
ป้าเอาสายลงออกแล้วนะ
เอาน้ำตาลให้แม่หน่อย
สองตัวเต็มตะแกรงตัวบักเอฟเลย
โอ้ย
โอ้
กบออร์แกนิก
เอาไอติมไป
ใหญ่โพด
ก็ลงมาทอด
ก็เมื่อเมื่อวานเนี่ยพี่ทำห้าตัวเองนะเป้
ตัวจะน้ำ
อืม
แต่แบ่งแบ่งไว้ที่บ้านถ้วยหนึ่งด้วยนะเนี่ย
ยอดเขาจะย่างนะครับให้ย่างเขาจะก่อนจะเอาไปต้ม ทุกคนมีหน้าที่นะฮะ ส่วนผมมีหน้าที่
เอาปาก
จีกบ โอ้โห สูซ่ากันเลยทีเดียว อือหือ
อ่ะพี่สาวลองบินดู
แดดดีจริงๆ
ทำยังไง บินเหรอ ไม่ทำมันเหมือน
เอ้ย
ไม่ไงอ่ะ อ่ะพี่สาวลองบินดูเนี่ย
ให้เดินไปแล้วก็กดกระโดดค้าง
กระโดดค้าง
มันหลายซอย
เอา มันหลายซอย
อืม
รสชาติแปลกๆ
ชิมคาโคกเลยฮะ
บ่พอปลาร้าบ่กล้าใส่หลาย
อืม เนี่ยเสียงขูดโคกนี่แหละ มันช่างรันจวนจิตใจดีแท้
ฮะ
แค่แค่แค่ที่ได้ซับยังไปซอยซับยอด
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับ
เออ ว่าสอมขอมือไว้มันอื่นพอดีล่ะ
โอ้
อืมอร่อย อือหือปลาครับ ปลานึ่ง
ได้หรือยังคะ พลิกอย่างนี้ได้ยัง
มือมือคุณเปื้อนไหม
นี่ฮะ
อยากให้หยิบกระเป๋าผมกลัวเปื้อน
มันจะมีคน
ผมเหลือมือขวาอยู่ฮะ
ของใครเนี่ยพี่สา
เปิดให้คนเล่น
เปิดเอาไปจับ
อือหือ
ก็ดีเนี่ยขามันอยู่ได้ถึงว่าสามต้นเนี่ย
โอ้โหนี่เนาะ
ไม่ ก็ไม่ได้พูดว่ามันจะมีก็บอกว่าไม่รู้มันจะได้กินไหม
ขามันด้วยแยกขาแยกตัวต่างหากนะ
อืมอันนี้แบบสับละเอียดเลย
อ่าครับ เราทำแบบ เผื่อคนจะกินกับแบบเนื้อขามันใหญ่ๆฮะ
ไปไปที่เขาก่อน
บอกอยู่ เขาขายทุกปีพ่อขายทุกปีปีละสามพัน
พริกไทยเติม เอ้ย
เอาแบบแห้งๆครับแห้งๆแห้งๆ
กะเพราอีก กะเพรานี่ก็เด็ดเอาในสวนที่บ้านนะฮะ ตรงเถียงนาที่เรามากินกัน นาโคก
อาชอมาไหมคะอาชอมาสู่ไหมคะ
มามาหลังปีใหม่พอดี
อันนี้ก็นึ่งปลานะครับ นึ่งใน ขวดแบบข้าวเหนียวนี่เลย
เขาก็เหลือไว้อยู่ป้าเขาไม่ได้พูดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เขาก็เหลือไว้อยู่ว่ามัน
หลังปีใหม่สูบไม่ใส่บ่อนี้บ่อนั้น
ใครใครไหน นี่ได้อย่างนี้ค่ะ นี่ยังไหลอยู่ด้วย แต่พอจะไม่ตื่นขึ้นเลย
พูนจานไปเลยครับแต่ละจาน
จะขายหาพันทุกครับจากสามพัน
โอ้โห
เอาไปกินเองดีกว่า
นู่น จานหนึ่ง เหลือเป็นกระทะอยู่เลย
อ๋อย่างแล้วก็ต้มเหรอ
ร้อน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 
โอ้โห ขอบอกเลย เชฟเชฟเชฟบุญธรรมกับเชฟบุญอะไรเนี่ย เชฟบุญบุญธรรมเราเชฟอะไร
ครับ
แล้วอายอดเชฟอะไร
อื้อหือ
เชฟอะไรนะ
ส้มผักเสี้ยนก็มี แกดองหมากโดยใส่น้ำมะพร้าวนะฮะเนี่ย
ครับ
แล้วเชฟบุญธรรมมายอดจะเชฟอะไรเชฟบะ อายอดว่าเชฟบะ
จานที่สอง จานที่สองไว้ให้พวกพี่พวกเด็กๆกินไหม
อุ้ยไม่เอาเอาไปเลย
โอ้ยร้อนร้อน
เอาไปเอาไปเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวภูไม้ภูไปกินอยู่นู่นแหละเพราะว่าไม่มีใครกินมีมีแต่ภู
แน่ เออ อ๋อ
เออน้องภูกับเพื่อนไปไหน
ไปเก็บ
เอาว่าจะเอาไปให้มันไหลหน่อย
ไหน
ยังไม่มาไม่ครบ
นี่ไง
นี่ไง อุ้ยน่ากินจังเลย
บักเล็บแมว
อุ้ย
ผลงานของน้องอะไรครับ
ทีครับ
น้องทีโอ้โหน้องทีเก็บได้ เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวรอเด็กๆเขากลับมาเขาไปเก็บบักเล็บแมวกันนู่นเดินมาแล้วทยอยมาแล้ว
นี่สาตำให้ นี่ไงตายแล้วเอานี่ อ้าวแล้วผัดกบมีสองจานทำไมเห็นอันเดียว
มาก
ลองกินดูเม็ดเม็ดเขียวๆเนี่ย
โกหกโกหก
แสบหวาน
เอากินดูก่อน
มันก็จะเปรี้ยว
เอาเชื่อเขา
มันหว
กิน
ไม่ต้องล้าง
าน
กินกินใช่
เหรอ
กินกินเขียวๆอ่ะมันมีน้ำนะมันมี
มัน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 มีน้ำมันมีน้
เอาเอาให้เด็ดให้เด็ดนะต้องเด็ดเอา
น้ำนะ เด็ดเด็ดเอา
เด็ดเด็ดให้หน่อย
เอามือลูดเอาเลย <laughs> มือลูด
หวาน
แล้วเม็ดดำล่ะ หวานไหม
เม็ดดำอีกอีกลูกอีกรสชาติหนึ่ง
ำเปรี้ยว
ไหนกันดาขอหน่อย
ดอกเล็บแมว
อันนี้ให้อายอดเนี่ย
ครับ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 
อายอด
ๆอืม
อันนี้ต้องอายอด
อ่าพากันแบ่งดอกเล็บแมวกันแล้วฮะ
มองอย่าง
มันเหลือเชื่อนะ จะย่างหรือหนูจะทำอะไร
ป๋า เฮ้ยเปิดเน็ต
ต้มแล้วเหรอ
โคกที่สอง โคกแรก
ไม่ใช่น้ำซุปค่ะลูกน้ำที่ว่าอายอดผัดผัดกบแล้วอายอดก็มาผัด
แทบไม่ทันกันฮะ ของทุกอย่างคือเอามาจากในสวนแถวนี้นะฮะมะละกอก็เด็ดมาจากต้นนี่ก็ไปเด็ดมาพริกก็ไปเด็ดมา
ผักก็เด็ดจากสวน
ผักโอ้โหดีจังเลย พอเพียง
ทอดเอา
ฮะ
อยากกินอะไรก็ไปเด็ดเอาฮะเนี่ยเดินเข้าไปก็ไปเด็ดเอาไปเด็ดเอา
เข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป้เลย
อะไรนะลูก หนูจะทอดใช่ไหมทอดมันจะอร่อยไหมล่ะ
เอากระเทียมสับสับสับ
ไปตามถนนเลยค่ะพอถึงสามแยกแม่รู้จักก็เลี้ยวขวา
มันจะมันจะผ่านไอ้นั่นก่อน
เลี้ยวขวาก็จะถึงถนนใหญ่
ครกที่สอง
ผ่านปูต้านะจำง่าย
การปลูกมันมันบังคับให้เรา
ช่วงเย็นน้ำแข็งหมดนะครับ พี่ปิด เจ้าของพื้นที่ก็ อาสาขับกระบะขี่รถออกไปซื้อน้ำแข็งมาให้เรานะครับ ออฟโรดกันมาเลยทีเดียว จากเถียงนาที่เรานั่งอยู่เข้าไปในชุมชนในหมู่บ้านก็หลายกิโลอยู่นะฮะ ขอบคุณพี่ปิดมากๆ
โอ้โห สุดๆ
ๆแรลลี่มาเลย
ถึงไหมพี่ ยอด
ไหนดอกพุธกับดอกพุธ
อันนั้นไอ้ดอกพุธไอ้คล้องคอน่ะไอ้ดอกซ้อนน่ะ
ของสีแดงเนี่ยคือดอกพุธ
ใกล้เคียงกันน่ะ
ไปสายยายนิดเมื่อละบ่
ไอ้ดอกพุธไอ้ของเห็นไหม เหมือนกันไหม เห็นไหมเหมือนกันไหม
แม่น้องการกลับกับยายนิดได้ไหม
เออ ฮะ
กลับกับยายนิด
ไม่ได้ค่ะไม่มีใครอยู่บ้าน
ไปอยู่กับอิม
ไม่ได้
เด็กๆจะไป มาไล่งัวไม่ให้กินมันนะผมก็เพิ่งรู้ว่าถ้างัวกินยอดมันอะไรต้นมันมันจะท้องอืด มันจะไม่ดีต่อตัวมันนะฮะ วิถีชีวิต นาโคก บ้านโนนลาน ตำบลอะไรภู
ตำบล ตำบลเปาะ
ตำบลเปาะอำเภอบึงบูรพ์จังหวัดศรีสะเกษ
หอมมากเลย
ต้มปักคอ
เปรี้ยวมากนะหนู
ความเปรี้ยวก็คือเอามะขามนะ
ที่ไหนไม่มีอิทธิพลหาอะไรหรอก
มะขามสดนะ ตำๆใส่เลย
คิดว่าไม่ไหว
ทั้งยอดทั้ง
อืม
ผลมะขามมัน โอ้ย พูดแล้วก็ส้มปาก
อืมอืม ดีดีดีแล้วก็บอกไปสละ
ป้าเดินไปนู่น
คิดถึงอาป๋อม
อ๋อ เด็กเป็นคนชอบคุยเนาะ
เออแต่แกเป็นคนชอบคุยนู่นนี่นั่น
อาป๋อมไปกับใครคะ
ไปคนเดียวฮะเอากระบะไป
อ๋อ ไปกับพี่สาวหรือ
โอ้ยเป็นหม้อไฟกันมาเลยทีเดียว
โอ้โอ้
สุดยอดพี่เดือนโอ้ยใส่ถ่านครับ
อ่าถั่ว
สุดยอด ต้มปลานาโคก
จะล้างจาน
หม้อไฟมาจากร้าน คุณแม่แกสอยมะละกอให้เอากลับบ้านครับไปตำส้มตำกิน น่ารักที่สุดเลย ส่วนน้าคนนี้ก็ไปตัด กล้วยมานะครับพี่เดือนให้ตัดมาให้เป็นของฝาก อ่าคุณแม่ผมช่วยถือ โอ้ยขอบคุณมากๆครับ น้ำใจน้ำใจ
เอาไปต้มสูง
ครับผม
ห่อนห่อน เนี่ยโตมีบ่ละเนี่ยปอ
น้ำใจ
หาตัด
ลูกบักเอฟเลย
กล้วยมันได้สามเครือเอาไปให้ยายนิดอีก
นู่นมีกล้วยอีกครับ กล้วยอีก โอ้โห รอบๆสระรอบๆสวน
เป็นของแท้